Students, we will focus on English vocabularies because uh, English grammar today is about question words. That is why we have to know uh, a lot of vocabularies as you can remember. Are you ready?
Yeah.
Please open page two เปิดไปหน้าที่สองท่องจำคำศัพท์จิ้มเจิกคำที่หนึ่งไป where ที่ไหน
Where ที่ไหน
สะกดด้วย
W H E R E where ที่ไหน
ดูแต่อังกฤษ where หนึ่ง where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
สอง what อะไร
W H A T what อะไร
อย่ามั่วสอง what อะไร
W H A T what อะไร
สอง what อะไร
W H A T what อะไร
สาม when เมื่อไหร่
W H E N when เมื่อไหร่
สาม when เมื่อไหร่
W H E N when เมื่อไหร่
สาม when เมื่อไหร่
W H E N when เมื่อไหร่
สี่ your ของคุณ
Y O U R your ของคุณ
สี่ your ของคุณ
Y O U R your ของคุณ
สี่ your ของคุณ
Y O U R your ของคุณ
ห้า name ชื่อ
N A M E name ชื่อ
name ชื่อ
N A M E name ชื่อ
name ชื่อ
N A M E name ชื่อ
หก my ของฉัน
M Y my ของฉัน
my ของฉัน
M Y my ของฉัน
my ของฉัน
M Y my ของฉัน
เจ็ดชื่อเบ็ตตี้
B E T T Y Betty ชื่อเบ็ตตี้
ชื่อเจ็ดชื่อเบ็ตตี้
B E T T Y Betty ชื่อเบ็ตตี้
เจ็ดชื่อเบ็ตตี้
B E T T Y Betty ชื่อเบ็ตตี้
แปดชื่อเจมส์
J A M E S James ชื่อเจมส์
เจมส์
J A M E S James ชื่อเจมส์
เจมส์
J A M E S James ชื่อเจมส์
เก้า work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
เก้า work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
สิบ afternoon ตอนบ่าย
A F T E R N O O N afternoon ตอนบ่าย
สิบ afternoon ตอนบ่าย
A F T E R N O O N afternoon ตอนบ่าย
สิบ afternoon ตอนบ่าย
A F T E R N O O N afternoon ตอนบ่าย
สิบเอ็ด go ไป
G O go ไป
go ไป
G O go ไป
go ไป
G O go ไป
ภูเก็ตเป็นจังหวัดเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่
เอ้ย ไม่เชื่อเด็กเว้ย โอน ใช่เหรอภูเก็ตเป็นจังหวัดเหรอ
ใช่
เดี๋ยวไม่เชื่อเด็กแป๊บหนึ่ง
เด็กอ้วน เอ้าไม่ใช่ครูผม
หรือว่า
ประชาชนบอกว่าเด็ก
เออเออเออภูเก็ตเป็นจังหวัดไป อ่า เก่ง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 ไว้เก่ง อ้าว ข้อไหนแล้ว ข้อที่สิบสองจังหวัดภูเก็ต
P H U K E T ภูเก็ตจังหวัดภูเก็ต
สิบสองจังหวัดภูเก็ต
P H U K E T ภูเก็ตจังหวัดภูเก็ต
สิบสองจังหวัดภูเก็ต
P H U K E T ภูเก็ตจังหวัดภูเก็ต
สิบสาม play เล่น
P L A Y play เล่น
play เล่น
P L A Y play เล่น
play เล่น
P L A Y play เล่น
สิบสี่ playground สนามเด็กเล่น
P L A Y G R O U N D playground สนามเด็กเล่น
สิบสี่ playground สนามเด็กเล่น
P L A Y G R O U N D playground สนามเด็กเล่น
สิบสี่ playground สนามเด็กเล่น
P L A Y G R O U N D playground สนามเด็กเล่น
สิบห้าหน้าต่อไปสิบห้า car รถยนต์
C A R
car รถยนต์
จิ้มไปด้วยลูกสิบห้า car รถยนต์
C A R car รถยนต์
car รถยนต์
C A R car รถยนต์
สิบหก box กล่อง
B O X box กล่อง
box กล่อง
B O X box กล่อง
box กล่อง
B O X box กล่อง
สิบเจ็ด milk นม
M I L K milk นม
milk นม
M I L K milk นม
milk นม
M I L K milk นม
สิบแปด from จาก
F R O M from จาก
from จาก
F R O M from จาก
from จาก
F R O M from จาก
สิบเก้าหัวหิน
H U A H I N หัวหิน
สิบเก้าหัวหิน
H U A H I N หัวหิน
สิบเก้าหัวหิน
H U A H I N หัวหิน
ยี่สิบ live อาศัย
L I V E live อาศัย
live อาศัย
L I V E live อาศัย
live อาศัย
L I V E live อาศัย
ยี่สิบเอ็ด Bangkok กรุงเทพ
B A N G K O K Bangkok กรุงเทพ
ยี่สิบเอ็ด Bangkok กรุงเทพ
B A N G K O K Bangkok กรุงเทพ
ยี่สิบเอ็ด Bangkok กรุงเทพ
B A N G K O K Bangkok กรุงเทพ
ยี่สิบสอง color สี
C O L O R color สี
color สี
C O L O R color สี
color สี
C O L O R color สี
ยี่สิบสาม like ชอบ
L I K E like ชอบ
like ชอบ
L I K E like ชอบ
like ชอบ
L I K E like ชอบ
ยี่สิบสี่ yellow สีเหลือง
Y E L L O W yellow สีเหลือง
yellow สีเหลือง
Y E L O W yellow สีเหลือง
yellow สีเหลือง
Y E
L O W yellow
สีเหลือง
ยี่สิบห้า doctor หมอ
D O C T O R doctor หมอ
doctor หมอ
D O C T O R
doctor หมอ
doctor หมอ
D O C T O R doctor หมอ
ยี่สิบหก get up ตื่นนอน
G
E T U P get up ตื่นนอน
get up ตื่นนอน
G E T U P get up ตื่นนอน
get up ตื่นนอน
G E T U P get up ตื่นนอน
ยี่สิบเจ็ด o'clock โมง O apostrophe C L O C K ไป o'clock โมง
O apostrophe C L O C K o'clock โมง
o'clock โมง
O apostrophe C L O C K o'clock โมง
o'clock โมง
O apostrophe C L O C K o'clock โมง
ยี่สิบแปดชื่อแมทธิว
M A T H E W Matthew ชื่อแม
เดี๋ยวครูว่าแมทธิวครูว่าครูเอิญครูเขียนผิดหรือเปล่า เดี๋ยวครูเช็คให้แป๊บหนึ่ง
ขออย่าไปถึงนะครับ
เออเร็วๆเข้า เพจเพจครูเอิญเขียนผิดต้อง T สองตัว double T แมทธิว T สองตัว double T ปาวานแก้ยังลูกแมทธิว T สองตัว double T
เขียนอย่างนี้ก็ได้ T ไว้ข้างบน
เออเออแล้วแต่เขียนยังไงก็ได้ไม่ให้มันงงอ่ะ T สองตัวแมทธิวต้อง double T M A T T H E W ปีโป้มันกินน้ำอะไรนานนักหนา
เนี่ยเขาขำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ปีโป้เร็ว
แปลกๆ แต่ว่าคนเจอ ผิด
แมทธิวครูเอื้องเขียนผิดต้อง double T อ้าวแมทธิวชื่อแมทธิวไป
M A T T H E W แมทธิวชื่อแมทธิว
แมทธิวชื่อแมทธิว
M A T T H E W แมทธิวชื่อแมทธิว
แมทธิวชื่อแมทธิว
M A T H E W แมทธิวชื่อแมทธิว
ต่อไป ยี่สิบเก้า หน้าต่อไปลูกเร็ว ยี่สิบเก้า Japan ประเทศญี่ปุ่น
J A P A N Japan ประเทศญี่ปุ่น
Japan ประเทศญี่ปุ่น
J A P A N Japan ประเทศญี่ปุ่น
Japan ประเทศญี่ปุ่น
J A P A N Japan ประเทศญี่ปุ่น
สามสิบ book หนังสือ
B O O K book หนังสือ
book หนังสือ
B O O K book หนังสือ
book หนังสือ
B O O K book หนังสือ
สามสิบเอ็ด table โต๊ะ
T A B L E table โต๊ะ
table โต๊ะ
T A B L E table โต๊ะ
table โต๊ะ
T A B L E table โต๊ะ
สามสิบสอง student นักเรียน
S T U D E N T student นักเรียน
สามสิบสอง student นักเรียน
S T U D E N T student นักเรียน
สามสิบสอง student นักเรียน
S T U D E N T student นักเรียน
สามสิบสาม library ห้องสมุด library ก็รู้สึกครูเอิญจะเขียนผิด เดี๋ยวเดี๋ยวครูเช็คให้
เนี่ยเหรอ
L Y
อ่า L I B R A R Y L I B R A R Y ไม่ใช่ L Y R Y แก้ แก้ L Y เป็น R Y ตัวสุดท้ายสองไอสองตัวสุดท้ายอ่ะ L I B R A R Y ปาวานทันไหมลูก มาเดี๋ยวครูแก้ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆลูกใจเย็น
สามสามใช่ไหม
L I B R A R Y ทันไหมครับ
ผมไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ L I B R A R Y ทันไหม
ทันครับ
คุณหนึ่งทันไหมลูก มา
ช่วยเขียนเขียนแทน
อ่า อ่านออกเปล่า มามามาเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูเขียนทับให้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเราสร้างอานัวแล้วเอฟเฟกต์
ครับ สามสิบสามสามสิบสาม library ห้องสมุด
L I B R A R Y library ห้องสมุด
สามสิบสาม library ห้องสมุด
L I B R A R Y library ห้องสมุด
สามสิบสาม library ห้องสมุด
L I B R A R Y library ห้องสมุด
สามสิบสี่ park park สวนสาธารณะ
P A R K Park สวนสาธารณะ
Park สวนสาธารณะ
P A R K Park สวนสาธารณะ
Park สวนสาธารณะ
P A R K Park สวนสาธารณะ
สามสิบห้า time เวลา
T I M E time เวลา
Time เวลา
T I M E time เวลา
Time เวลา
T I M E time เวลา
สามสิบหก bike จักรยาน
B I K E bike จักรยาน
ดูภาษาอังกฤษนะลูกสามสิบหก bike จักรยาน
B I K E bike จักรยาน
สามสิบหก bike จักรยาน
B I K E bike จักรยาน
สามสิบเจ็ด car รถยนต์เอ้ยไม่ใช่ can สามารถ
C A N can สามารถ
Can สามารถ
C A N can สามารถ
Can สามารถ
C A N can สามารถ
สามสิบแปด drive ขับรถ
D R I V E drive ขับรถ
Drive ขับรถ
D R I V E drive ขับรถ
Drive ขับรถ
D R I V E drive ขับรถ
สามสิบเก้า ride ขี่
R I D E ride ขี่
Ride ขี่
R I D E ride ขี่
Ride ขี่
R I D E ride ขี่
สี่สิบ fly บิน
F L Y fly บิน
Fly บิน
F L Y fly บิน
Fly บิน
F L Y fly บิน
สี่สิบสาม slide ไม้ลื่น
S L I D E slide ไม้ลื่น
สไลด์ไม้ลื่น
S L I D E slide ไม้ลื่น
สไลด์ไม้ลื่น
S L I D E slide ไม้ลื่น
สี่สิบสอง scooter
S C O O T E R scooter
Scooter
Scooter S C O O T E R
T T E R
เออ เอาใหม่ไม่ต้องไม่ต้องแปลภาษาไทยหรอกสกูตเตอร์รู้จักนี่ scooter
S C O O T E R Scooter
Scooter.
S S C O O T E R Scooter
Scooter.
S C O O T E R Scooter
สี่สิบสามอ่าสี่สิบสาม monkey bar บาร์โหน
M O N K E Y B A R Monkey Bar บาร์โหน
Monkey bar บาร์โหน
M O N K E Y B A B A R Monkey Bar บาร์โหน
Monkey bar บาร์โหน
M O N K E Y B A R Monkey Bar บาร์โหน
สี่สิบสี่อาเซียน
A S E A N อาเซียน อาเซียน
อาเซียน
A S E A N อาเซียน อาเซียน
อาเซียน
A S E A N อาเซียน อาเซียน
สี่สิบห้า member สมาชิก
M E M B E R Member สมาชิก
สี่สิบห้า member สมาชิก
M E M B E R Member สมาชิก
สี่สิบห้า member สมาชิก
M E M B E R Member สมาชิก
สี่สิบหกอินเดียประเทศอินเดีย
I N D A D I A อินเดีย ประเทศอินเดีย
สี่สิบหกอินเดียประเทศอินเดีย
I N D I A อินเดีย ประเทศอินเดีย
สี่สิบหกอินเดียประเทศอินเดีย
I N D I A อินเดีย ประเทศอินเดีย
สี่สิบเจ็ดสิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์
S I N G A P O R E สิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์
สิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์
S I N G A P O R E สิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์
สี่สิบเจ็ดสิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์
S I N G A P O R E สิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์
สี่สิบแปด England ประเทศอังกฤษ
E N G L A N D England ประเทศอังกฤษ
England ประเทศอังกฤษ
E N G L A N D England ประเทศอังกฤษ
สี่สิบแปด England ประเทศอังกฤษ
E N G L A N D England ประเทศอังกฤษ
สี่สิบเก้า pet สัตว์เลี้ยง
P E T Pet สัตว์เลี้ยง
Pet สัตว์เลี้ยง
P E T Pet สัตว์เลี้ยง
Pet สัตว์เลี้ยง
P E T Pet สัตว์เลี้ยง
ห้าสิบ tiger เสือ
T I G E R Tiger เสือ
Tiger เสือ
T I G E R Tiger เสือ
Tiger เสือ
T I G E R Tiger เสือ
ห้าสิบเอ็ด cat แมว
C A T cat แมว
Cat แมว
C A T cat แมว
Cat แมว
C A T cat แมว
ห้าสิบสอง and และ
A N D and และ
And และ
A N D and และ
And และ
A N D and และ
ห้าสิบสาม turtle เต่า
T U R T L E turtle เต่า
Turtle เต่า
T U R T L E turtle เต่า
Turtle เต่า
T U R T L E turtle เต่า
สี่สิบห้า rabbit กระต่าย
R A B B I T rabbit กระต่าย
Rabbit กระต่าย
R A B B I T rabbit กระต่าย
Rabbit กระต่าย
R A B B I T rabbit กระต่าย
Alright, take a rest or break.